สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีนิทานธรรมอีกเรื่องหนึ่งที่อยากชวนฟังกันนะครับ เป็นเรื่องง่ายๆแต่ลึกซึ้งเกี่ยวกับการคบบัณฑิต หรือพูดง่ายๆ คือการคบคนที่มีปัญญา ลองคิดดูนะครับ ถ้าคุณถือดินก้อนหนึ่งไว้ในมือ แล้วนำไปใส่ในน้ำ ใสๆ น้ำก็จะขุ่นใช่ไหมครับ แต่ถ้าคุณเอาน้ำใสเนี่ยเทลงไปในดิน ดินก็ยังคงเป็นดิน แต่คุณจะเริ่มเห็นว่าบางอย่างมันเปลี่ยนไป เรื่องราวของเราวันนี้ก็จะเป็นเช่นนั้น ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีเด็กชายชื่อว่าภูผา ภูผาเป็นเด็กฉลาด แต่มีนิสัยที่ซน พูดมาก ไม่ค่อยฟังใคร ชอบคิดเองเออเอง เขาโตมากับกลุ่มเพื่อนที่วันๆเอาแต่เล่น ทะเลาะกัน และก็พากันแกล้งคนอื่น ทุกครั้งที่พ่อแม่เตือน เขามักจะตอบว่าก็พวกเขาดีจะตาย คุยสนุก ทำไมต้องเลิกด้วย จนวันหนึ่งเกิดเรื่องขึ้น เพื่อนของภูผาแอบขโมยของจากร้านขายของชำแล้วโยนความผิดให้กับเขา แม้เขาจะไม่ได้ทำแต่คนทั้งหมู่บ้านก็มองเขาเป็นเด็กไม่ดีไปแล้ว ภูผาเสียใจมาก รู้สึกโดดเดี่ยว ไม่มีใครเข้าใจ ในช่วงนั้นเองเขาได้เจอกับตาเด่นชายแก่คนหนึ่งที่อาศัยอยู่นอกหมู่บ้าน ตาเด่นปลูกผักเลี้ยงเป็ดทำงานวันละนิดแบบพอดีพอดี และชอบเล่าเรื่องเก่าๆให้เด็กๆฟัง วันนั้นภูผานั่งนิ่งๆไม่พูดอะไร แต่ตาเด่นกลับพูดขึ้นว่า รู้ไหม ดินกับน้ำมันต่างกันยังไง ภูผางง ถามว่าต่างกันยังไงครับตา ตาเด่นยิ้ม และพูดว่าดินถ้าคลุกกับของเสียมันก็เหม็น แต่น้ำถ้าเจอกับสิ่งสกปรกมันจะพยายามพัดให้ไกลออกไป การคบคนก็เหมือนกัน ถ้าเราอยู่กับดินเสียๆเราก็จะเปื้อนไปด้วย แต่ถ้าเราอยู่กับน้ำใสๆ ใจเราก็จะสะอาดขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัว ตั้งแต่นั้นมาภูผาก็เริ่มนั่งคุยกับตาเด่นทุกเย็น เขาเริ่มฟัง เริ่มคิด เริ่มหัดเงียบในบางจังหวะ และเริ่มเห็นสิ่งที่ไม่เคยมองเห็นในตัวเอง จากเด็กซนๆที่เถียงทุกคำ เริ่มกลายเป็นเด็กที่นิ่งและเข้าใจมากขึ้น จนวันหนึ่งพ่อแม่ของเขาถึงกับพูดว่า ภูผาลูกรู้สึกว่าเปลี่ยนไปเยอะเลยนะลูก จบครับ หลายครั้งเราไม่ได้เปลี่ยนเพราะพยายามหรอกครับ แต่เพราะเราเปลี่ยนคือคนที่อยู่รอบตัวเรา การคบบัณฑิตไม่จำเป็นต้องเป็นอาจารย์หรือผู้รู้ระดับโลก แต่เป็นคนที่มีเหตุผล ใจดี พูดน้อยแต่ลึกซึ้ง พาเราไปในทางที่ดีขึ้น บางครั้งการได้นั่งเงียบๆข้างคนที่สงบ มันก็จะเปลี่ยนใจเราได้มากกว่าการฟังคำสอนที่ยืดยาว ในทางพุทธ พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า คบบัณฑิตเป็นมงคลอันสูงสุด หมายถึงถ้าอยากให้ชีวิตเราดีขึ้น ไม่ต้องเริ่มจากเปลี่ยนตัวเองทันที แต่เริ่มจากการเลือกอยู่ใกล้คนที่ดี ใกล้คนที่มีเมตตา มีปัญญา เราจะค่อยๆซึมซับเอง ลองถามตัวเองดูสิครับ วันนี้เราคบใครบ้าง เขาพาเราไปในทางที่ดีขึ้น หรือดึงเราให้วนอยู่กับที่ หรือดึงเราให้จมลง และถ้าวันนี้ยังไม่มีบัณฑิตให้คบจริงๆ ก็เริ่มจากการฟังเรื่องดีๆ อ่านสิ่งดีๆ แบบที่คุณกำลังทำอยู่นี่แหละครับ เพราะในบางครั้งหนังสือดีๆ หรือเรื่องเล่าธรรมดาก็เป็นบัณฑิตให้ใจเราได้เหมือนกัน จบแล้วครับ หวังว่าเรื่องดินกับน้ำใสจะช่วยให้คุณได้มองเห็นใครบางคนในชีวิตชัดขึ้น และบางทีอาจทำให้คุณกล้าถอยออกจากสิ่งที่ไม่ใช่ เพื่อจะได้เดินเข้าไปใกล้สิ่งที่ดีจริงๆ แล้วคุณล่ะ มีใครเป็นบัณฑิตในชีวิตบ้าง ขอบคุณครับที่รับฟัง และพบกันใหม่ในเรื่องเล่าธรรมะตอนต่อไป โปรดกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆที่จะตามมา และอย่าลืมแบ่งปันให้กับคนที่คุณห่วงใย ขอบคุณมากครับ